สวัสดีค่ะ วันนี้วไลรักษ์พรรณไม้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี หลังจากที่เราได้ให้ปุ๋ยครั้งล่าสุดไปค่ะ ว่าเขา มีสุขภาพอย่างไรบ้าง เพราะว่าเราก็แอบลุ้นแอบคิดเหมือนกันนะคะว่า เราให้ปุ๋ยครั้งนี้นะเราให้แบบเข้มข้นว่าเขาจะเค็มไปไหม เพราะว่าเราไม่เคยให้ปุ๋ยแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เริ่มดูเลยนะคะ ตั้งแต่นางไหมนะคะ นี่นางไหม หลังจากให้ปุ๋ยครั้งสุดท้าย ปุ๋ยที่เราใส่ก็คือ มูลวัวหมักกับแกลบนะคะ แล้วก็ มะขาม ใบมะขามแห้งนะคะ ใบมะขามแห้งที่มันแห้งอยู่ใต้โคนต้นพร้อมกับดินเขานะคะ แล้วก็ มีดินแกลบ ผสมใส่กัน แกลบดำดินตลาดนะคะ ผสมแบบเข้มข้นมาก แล้วก็มาโรยให้ปุ๋ยโคนต้นเขาเพื่ออย่าให้เขาแข็งแรง สู้กับหน้าฝน ขอโทษทีค่ะ สู้กับหน้าหนาวนี้ได้ค่ะ เนี่ย สังเกตเลยค่ะ สีแจ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ สีนางไหมนะคะ ออกมาสีแจ่มว้าวเลย นี่ค่ะ แดงแป๊ดเลยค่ะ เขียวสดเลยค่ะ ใบใหม่ใบสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ สีสดมาก เนี่ยใบก่อนๆนี้สีไม่ค่อยสดเท่าไหร่ หลังจากเราให้ปุ๋ยไปค่ะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ สีสดมากเลยค่ะ สีแดงเข้มขึ้น สีเขียวก็เขียวแบบสดใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย หมายความว่าปุ๋ยที่เราให้ไปในครั้งนี้ได้ผลนะคะเพื่อนๆ เขาคงจะแข็งแรงเลยแหละ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราคาดไว้ว่าเขาต้องแข็งแรง ดูจาก ใบสุดท้ายเขาสีสดมาเลยค่ะ ก้านใบก็แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ เทพเมืองทอง เทพเมืองทองต้นนี้ เขา มีดอกค่ะ มีดอกแล้วก็ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เทพเมืองทองสองต้นนี้ นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ อันนี้ค่ะ ต้นที่มีดอก สีเขาจะเข้มกว่านะคะ นี่ค่ะ หมายความว่า เขา แก่ที่สุดคือ สีจะเข้ม แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ออกดอกนี่ค่ะ สีจะเข้มกว่ากัน เข้มแล้วก็ใบหนากว่านะคะ อันนี้ ต้นนี้มาเป็นกอค่ะ ตอนซื้อมาเขาติดกันมาเป็นกอ ต้นนี้ก็ลูกเยอะเหมือนกันแต่ยังไม่มีดอก ใบก็สีออกอ่อนๆกว่านะคะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่ แปลกไม่เหมือนกันนะคะ ใบแก่จัดจะเขียวเข้มใบแล้วก็ถึงมีดอกเห็นไหมคะแต่อันนี้ สียังอ่อนอยู่ดอกก็ไม่มีแต่ว่ามีลูก ค่ะ เห็นไหมคะ มีลูกหลายต้นอยู่นะเนี่ยน่าจะ2ต้นนะคะ มีลูกแต่ไม่มีดอกอันนี้มีดอกแต่ไม่มีลูก ก็ แปลกดีเนาะ นี่ค่ะ ปุ๋ยเราให้ได้ผลนะคะ อย่างต้นนี่ มิ่งมงคลเนี่ยมิ่งมงคล ดอกไม่ใช่ดอกสิ น่าจะแทงยอดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆแทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะ แทงยอดแทงหลอดขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะแข็งแรงมากเลยใบหนา ใบหนามากค่ะเพื่อนๆค่ะ สีสวย สดมากเลยค่ะ จากที่ทำท่าไม่รอด ในที่สุดก็รอดแล้วก็สวยงามค่ะ ส่วนปีกกินรีก็ สวยงามค่ะสีสดใสไม่มีการเหี่ยวเฉานะคะ ฮองเฮาก็เช่นเดียวกันค่ะสีสดมาก ดลแม่กุสุมา สวยค่ะสีสดค่ะไม่ เหี่ยวไม่โรยไม่เค็มนะหมายความว่าปุ๋ยเราใช้ได้ค่ะนี่แทงหลอดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยปุ๋ยนี่โอเคเลย เราแอบลุ้นว่าเขาจะเค็ม เพราะว่าเราไม่เคยให้ปุ๋ยเข้มข้นแบบนี้ แต่เราหวัง ว่าอยากให้เขาแข็งแรงช่วงหน้าหนาวค่ะเพราะว่าไม่ใช่แต่หนาวอย่างเดียวลมก็แรงด้วยข้างนอกเราเนี่ยฮกหลงเนี่ยก่อนหน้านี้ประสบ เป็น ใบไหม้น่าจะเชื้อราลง นี่เราก็ทำการ แก้ไขและปรับปรุงตอนนี้ก็ แทงหลอดขึ้นมาอีกแล้ว นี่ฮกหลงกำลังสวยเลยค่ะ สวยงามค่ะ สรุปคือปุ๋ยที่เราให้โอเคนะคะ work ค่ะ ดูค่ะแทงหลอดแทงหน่อขึ้นมาเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะมูลวัวหมักนี่โอเคค่ะ ทุกต้นแทงหลอดดีมากเลยแตกกอเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยงาม โอเคค่ะ ต้นไม้เราสวยค่ะบอนสีเราสวยงามค่ะหลังจากให้ปุ๋ยสูตรเข้มข้นของเรา สูตรเข้มข้นก็จริงอยู่แต่เราไม่ได้ให้เยอะนะคะเราให้น้อยๆนี่ค่ะสวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้บอนสี เติบโตสวยงามและแตกกอเหมือนที่วไลรักษ์พรรณไม้ มีอยู่นี่ก็ลองเอาสูตรเราไปใช้นะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ